สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว Kamen Rider Black 2.0 เวอร์ชันนะครับ ที่เพิ่งออกมา ไม่นานนี้แล้วก็มีประเด็น ก็คือข้อต่อหักช่วงแขนหักนะครับ ก็โอเค ก็ต้องเรียกว่าเป็นกล่องกาชา random นะ ไม่รู้ว่าจะเจอแจ็คพอตหรือเปล่า โอเค มาดูดีไซน์หน้ากล่องนะครับ นี่นะ สวยงามมากนะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นท่า pose ของ Black นะ โอ้โทษทีนะฮะ โอเค เรามาแกะกันเลยนะครับ เอาตรงๆ ไม่ค่อยอยากจะแกะเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ว่านะ ก็รีวิวด้วยแล้วก็เอามาเล่นด้วยนะ โอเค ชึบ เรามาดูตัวแผ่นคู่มือกันครับ นี่ แผ่นคู่มือของ Black นะฮะ นี่ฮะอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะฮะ มีเท่านี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเขาของ Black นะครับ อุปกรณ์ภายในถาดนะครับ ก็มีฟิกมาให้ แล้วก็เป็นมือมาให้เยอะมากนะครับ มีมือมาให้1 2 3 4 5 5 คู่ แล้วก็มีเขาอีก1เขานะครับ แถมมากันหายนะ นี่นะ นะฮะ โอเค แล้วก็ตัว figure นะ ในส่วนของรายละเอียด body figure นะครับ ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ย ช่วงของแขนเนี่ย ก็เป็นอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าต้องระวังหน่อย มันค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของชุดเกราะของแบ็คช่วงสีดำเนี่ยทำออกมาเป็นสีดำด้านก็สวยดี แต่ในส่วนของเกราะหัวไหล่ก็เป็นแบบดำมันๆนะครับ สวยมาก ตัวนี้ผมไม่เอาตรงๆ ผมไม่ค่อยกล้าบิดกล้าอะไรเท่าไหร่เนี่ย มันแบบบอกไม่ถูก แล้วก็ช่วงตาของแบล็กเนี่ยทำมาสีสันสดใสมากนะครับ นี่นะ ก็เอาตรงๆเลยตัวเนี้ยระวังทั้งตัว <laughs> แล้วก็ช่วงเข็มขัดทำออกมาได้ดีเลย นี่นะฮะ สัญลักษณ์ของแบล็กนะครับ ในส่วนของ detail ช่วงแขนเนี่ย ก็ไม่ต้องไปอะไรมันมาก มันสวยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูพวกทางค่ายจอยของจีนจะมีทำออกมาขายไหมนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ จุดที่แบบน่าหงุดหงิดหน่อยก็คือช่วงนี้ นะครับ ช่วงข้อต่อที่เป็นช่วงปิดของ ข้อต่อตรงนี้นะฮะมันจะหลุดง่ายมากนะครับ ไม่รู้ว่าของใครเป็นไหมแต่ของผมอะหลุดโคตรง่ายในสองข้างเลยนะฮะเนี่ยซ้ายขวานะครับ ช่วงข้อต่อตรงนี้ของแบล็ก นะฮะ เดี๋ยวยืนก่อนลูก โอเคก็ค่อยๆดึง ก็จะเป็น บอลปกตินะฮะ ค่อยๆดัน นี่ฮะ Kamen Rider Black นี่นะ ก็สวยดีนะครับสำหรับ Black ตัวนี้แล้วก็ถ้ามี มอเตอร์ไซค์มาวางแบบข้างๆผมว่ามันน่าจะเพิ่มความสวยขึ้นไปอีก แต่ว่า มอเตอร์ไซค์นี่ผมไม่ได้ซื้อไว้อุ้ยผมไม่ได้ซื้อ ของ Black เอาไว้นะครับโอเค จุดขยับนะครับหัวไปข้างหลังได้ก้มได้นะครับซ้ายขวาหมุนได้360นะฮะ ส่วนหัวไหล่ก็ เล่นได้นะ ไบเซปหมุนได้นะฮะ ส่วนข้อต่อตรงนี้ก็พับเข้าได้ก็ระวังหน่อยนะฮะ นี่นะเดี๋ยว นี่ฮะ ประมาณนี้ นี่ฮะส่วนลำตัวนะฮะซ้ายซ้ายขวา ไปข้างหลังได้ก้มได้นะครับ เท้าหมุนได้ขาหมุนได้360เข้าได้ นี่ฮะให้ได้คลิก ปกติแล้วเวลาผมเล่น Figuarts เนี่ยไม่ต้องมาแบบ ระแวงอะไรอย่างนี้มากนะแต่ตัวนี้แบบ ขอโทษทีถ้ามันแบบ ดูแล้วมันเก๊ๆกังๆแบบว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองนะ <laughs> นี่คือตัวแรกที่ผมรู้สึกแบบนี้กลัวหักนะเท้าซ้ายเดี๋ยวซ้ายขวาขึ้นลงได้นะปลายเท้าขยับได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะฮะไปเร็วหน่อยนะ <laughs> โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ channel ให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม